สวัสดีครับผมชื่อชัยครับและผมมาอยู่กับ น้องนิสาลีแม่นะคะ
มองมาป๊ามองมาป๊าอ่า วันนี้มาทำอะไรคะ
มารีวิว
รีวิว Jigsaw Jigsaw อะไรครับดินน้ำมันนะครับ มีโครงสร้างเอาเปิดเลยนะครับ ขอดูหน่อยลักษณะตอนนี้เป็นของ อ่าลิงนะครับ Jigsaw นะครับโมเดล modeling cast set นะครับ อ่าโอเค ก็ของกอฟฟาดีก็เป็นนี่เป็นลิงนะครับ อันนี้ก็เป็นไดอ่า lion นะครับสิงโตนะครับ Jigsaw modeling นะครับ cast set นะครับ ก็คือห้ามเด็กนะเกินสามปีนะครับ ก็เกินกันหมดนะครับ ก็มีฉากด้านหลังนะครับ ก็มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ
ให้เราของ
ก็เป็นลักษณะมีเป็นแบบตัวต่อนะครับ ตัวต่อแบบ ตัวต่อแบบไม้นะครับ แล้วก็เอาเอาไม้วิธีการทำคือต่อไม้นี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ นะครับ ต่อไม้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเอาดินน้ำมันนะครับมาโปะโปะตามร่องนะครับแล้วทำให้เป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับตัวอย่างตัวอย่างนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็ลองทำดูแล้วก็ฟรีจัดการเลยครับ ก็เป็นไงบ้าง
ต่อไป
เอาแกะแล้วนะครับ ก็เปิดนะเปิดเลยก็ฟาลีฮิสลีน กิ๊กกอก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  ก็จะเป็นโอ้ดินน้ำมันนะครับ จะมีดินน้ำมันนะครับ เพื่อจะให้ match กับไอตัว lion นี้นะครับ ก็จะมีตัวนะครับนี่คือตัว Jigsaw นะครับ เราต้องต่อ Jigsaw ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวดินน้ำมันมาโปะที่ตัวดินตัว Jigsaw นี้นะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นของเล่นของเด็กนะครับที่ไฮเทคนะครับ ลองดูนะครับ ของน้องนี้จะเป็นนะครับ ลิงนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นดินน้ำมันนะครับ สีก็ทำเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เอาละครับ อันนี้คือตัว monkey นะครับ ของมิสลีนนะครับ
ตอนนี้อย่าว่า
เอาละครับ ก็ลักษณะนี้แกะมาแล้วนะครับ
กินไม่ได้
แกะได้ค่ะ ในเมื่อก็ฟารีกำลังแกะหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังต่ออ่าต่อก็หมดแล้วครับ เดี๋ยวก็ฟารีก็ต่อไดไดไลออนนะครับไลออนเลย เอาละครับ ต่อไปลักษณะแบบนี้นะครับ จับต่อของนิสลีได้ถึงไหนแล้วคะ นี่ของสลีเป็นลิงนะคะ เอา แตะแตะเลย เอา ทางนี้นะคะ เอากดเลย แทงไป เฮ้ย แทงไปนิดนึงนิดนึงอ่าได้แล้วได้แล้ว เอาครับหยิบได้แล้วอันหนึ่ง อ่า หลุดดึงออกมา เอาละอันต่อไป เดี๋ยวมาทำให้มา อ่า ตั้งบนนี้แล้วก็กดแทง อ่า ช้าๆครับ อ่า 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 ต้องมีอะไรฐานรอง อ่า หยิบมาแล้ว โอ้ย หักแล้วอันนึงอ่ะตรงนี้ อืมเนี่ยหางมัน
นะ
อืม อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวต่อให้ ก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ดึงออกมา ครับพอแกะออกมาก็เดี๋ยวมาต่อกันเป็นลักษณะเป็นแบบลิงนี้ตรงนี้นะครับ
ตาม ของนิดขาดเลยนะครับ
หลังจากนั้นก็เอาดินน้ำมันครับโปะออกไปนะครับ แล้วทำลักษณะให้ให้เหมือนกับ ในกล่องนะครับ ให้ต่อตรงไหนแล้วครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาดินน้ำมันมาโปะนะเป็นลักษณะนะครับ เอามาแปะเรื่อยๆนะครับ ให้ดิไดโนเสาร์ เอ้าไม่ใช่ไดโนเสาร์ครับ สิงโตนะครับ ดูรูปนะครับ ว่าจะเหมือนหรือเปล่า
จะไม่เป็น
ก็วิธีการทำก็คือต่อ Jigsaw มานะครับ แล้วก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะเป็นโครงร่างของ
ป๊าป๊าให้หนูก่อนป๊า
สิงโตนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาดินน้ำมันนะโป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 ะไปครับ
ป๊าป๊า
ก็เดี๋ยวสมมติว่าเสร็จแล้วแล้วกันนะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมครับติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe กันด้วยนะครับ
ไม่เสร็จจริงครับไม่เสร็จจริงครับ ไม่เสร็จจริงครับ
ขอบคุณครับ
ไม่เสร็จจริงครับไม่เสร็จจริงครับ
ตอนนี้กำลังจะทำนะครับ ก็กำลังต่อนะครับ ก็เสร็จแล้วก็คงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ไม่สวย
เป็นชุด